จังหวะนี้นะฮะ เพื่อนเพื่อนอยู่ต่ำกว่าแต่เพื่อนตีเข้าหัวผมนะฮะเข้าหัวเขาเหมือนกันนะแต่เขาไม่ตายนะฮะ ลองย้อนดูใครดูไม่ทันนะฮะ เอาละฮะทุกคน เดี๋ยวเรามาดูนะฮะว่าแอดมินเขาจะตรวจเจอไหมเหตุการณ์ทั้งหมดก็จะประมาณนี้
เดี๋ยวผมขอตัดไปตอนที่แอดมินเขา ตรวจสอบเลยนะฮะ คนแรกของคนที่ชื่อทาดานะฮะ
อันนี้ผมสามารถบันทึกหน้าจอไว้ได้ใช่ไหมฮะ
ได้ครับถูกต้องครับได้ครับ เพื่อความเป็นกลางนะครับเพราะผมอันไหนที่
เพราะแอดมินก็บันทึกไว้อยู่แล้ว
ใช่เพราะแอดมินก็ต้องบันทึกไว้อยู่แล้วครับ นะ โอ้โห
ตอนนี้แอดมินเขากำลังเข้าเครื่องดูฮะของคนแรกนะฮะคนนี้รู้สึกว่าชื่อทาดานะฮะ คนที่ตีผมตายทีแรกนะ
มหาเทพ คืออะไรอะ
แต่ว่าพี่มองไม่เห็นน้อง อันไหนจ๊ะ มองให้กูทีกูมองไม่เห็น
หึ เลื่อนลงมาข้างล่างเมื่อกี้ตรงที่พี่คลิกกันละลงมาอีกไปอีกอีกอีก อีก
มาเทพ
เนี่ยมหาเทพเคนนี่ V5 XE XE หมดเลย
อันนี้เบื้องต้นไว้ก่อนนะ ดีเทคเพิ่ง
อืม
detect มา
อืม ผมก็เจอใช่ไหม เจอใช่ไหม เพิ่งลบด้วย ลบอะไรอ่ะยังไม่รู้นะยังไม่รู้นะแอดมินบอกให้ลบว่าเขาลบอะไร
อืม X X X
มหาเทพเห็นไหมมหาเทพขึ้นหมด
X มหาเทพ
มหาเทพ
มหาเทพ สี่ทุ่มสี่ทุ่มตรง
สี่ทุ่มสี่ทุ่มสี่ทุ่มตรง run FiveM run FiveM แล้วถึงจะ run เท
อืมใช่
ก็ไม่รู้นะแอดมินเขาดู
มันคืออยู่ในไฟล์ไหนวะเพราะว่าอันนี้มันคีย์ของเดียควิด
User Desktop มหาเทพมหาเทพ
เฮ้ยไม่อยู่แล้ว
อืมก็ตามนั้นอ่ะ
คิดว่าไม่อยู่
รีเซ็นต์นะ
กูเล่นยังไงก็ ไม่ชินว่ะไอ้เหี้ยวิน11เนี่ยไอ้เหี้ย เหี้ยเล่นยังไงก็ไม่เคยชินว่ะวิน10วิน11ไอ้เหี้ย จริงๆไม่ต้อง recent ก็ได้มั้งไปนี่ก็ได้มั้ง Activity ก็จบแล้ว
ก็มีแล้วไปคนต่อไปดีกว่า
อืมน่าตรงนี้น่าจะจบแล้วอ่ะโอเค
ตอนนี้จบแล้วล่ะ
อันนี้ save หลักฐานไว้
อันนี้ของ B ใช่ไหมโอเค
อันนี้ของคนชื่อบีอันนี้ save หลักฐาน
โอเคเรียบร้อย
โอเค
คนนี้คือเจอไหมครับ
เจอครับมีประวัติการ run นี่ครับเห็นไหมครับ
เจอ
โอเคครับ
คือเป็นอย่างนี้ FiveM การ run จริงๆแล้วการ run FiveM มันไม่ควร run อย่างอื่นขึ้นมาต่อเนี่ยครับ
อืม
4 ทุ่มรันมหาเทพเนี่ยมหาเทพ
เนี่ยครับ
4 ทุ่ม
F X X X อะไร
ของเคนนี่ก็เหมือนกันเนี่ยของเคนนี่ V5
หมดเลยใช่
อืม
อืม
ของ B โอเค
ลบทิ้ง
B นี่คือทาดา427เด็ดแบบ เปลี่ยน9:50
ก็คือ 3 ทุ่มอันนี้คือ 3 ทุ่มแต่ก่อน
ใช่มันคือ 3 ทุ่มมันเปลี่ยน
อ๋อ 3 ทุ่ม นี่เหรอเหรอ
PM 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 คือ 3 ทุ่ม PM คือ 3 ทุ่ม
โอเค
อะไรอ่ะ คุณรันอะไร
มาสกี
OBS มี Copy
นี่ไงหมาเทพอ่ะ
<chuckles> ยี่ห้อเดียวกันเลย
เออเคนนี่ด้วยข้างบนอ่ะ
อ่า
อยู่ข้างกันเลย
เคน
โอเค
โหลดเดอร์เบดนี่ด้วย
โอเค
อ่า
โอเคครับ
ก็ใช้สรุปก็โปร
โอเคอ่ะ
สรุปก็
อันนี้ในเกมชื่ออะไรครับ
อันนี้ demo
Demo ครับ
Demo ครับ
อืม
โอเคอ่ะเรียบร้อยนะเลิฟ
โอเค
โอเคครับ
แล้วก็
ทีนี้เดี๋ยวก็
จุดแบบ
เปิดอะไรอยู่อะ What the fuck อ๋อ
ก็นั่นแหละเหตุการณ์ทั้งหมดก็เป็นไปตามคลิปเลยฮะ ฝากบอกคนที่กำลังใช้อยู่นะฮะถ้าเขาเช็คจริงก็จะอย่าไปหลงเชื่อโฆษณาชวนเชื่อฮะที่ว่าใช้ได้ผ้าขาวไม่เจอไม่มีหรอกฮะตรวจเจอหมดแล้วครับ ฝากไว้ให้คิดครับขอบคุณครับ